กินตีน้อยฝั่งนู้นอ่ะ
มีตังค์เหรอ
ไม่มีหรอกแต่ไปขอเขาแดกเอาเฮ้ย คุณท่านไปไหนอะถอยต้นนี้อะไรเนี่ย
ปล่อยไว้ไม่ได้ ลูกมาสามคน โอกาสเสร็จลูกมีสูงต้องเผด็จการก่อน ในฐานะที่ข้าเลี้ยงมันมา
เฮ้ยคุณท่านทำอะไรวะ
โอ้โห เล็งไปเลยนะพี่นะ ขอบคุณครับ สงสัยเป็นตัวนี้ลุงแน่กู
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าคุณท่านจะย่องไปหาแพรวพันธุ์อ่ะ
กูว่าใช่ข้างหน้าเป็นห้องแพรวพันธุ์อะเออ
สมัยเด็กๆนะ แห่ไล่แห่อย่างหมูกับหมา
พอโตขึ้นเป็นไง
เห็นหลานสวย คิดไม่หนีไม่ได้ เฮ้ย ใช่ใช่เงาเงาตะคุ่มตะคุ่มใช่แน่
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
จำเงาได้
ใช่แล้ว ใช่แล้วก็คิดว่าเขาน่ารักไหมไอ้ไอ้ไอ้โจ๊กอะ
ไอ้ห่าเล่นไปเล่นมาลิเกเราจะเป็นปัญญาอ่อนหมดเนี่ย
เออเหอะ
ก็จะรู้ไหมว่า มัจจุราชจะมาเอาชีวิตแล้ว
ใช่แล้วเงาหัวจะขาดแล้ว
เอ้ยเฮ้ยคุณแม่ไม่ทันว่ะ
คุณแม่แม่อ่ะนี่
มึงจะไปไหน
เฮ้ย
ฟันหัวเลย
ไปไหน
ที่ไหนเนี่ย
จะไปห้องแถว
นี่ที่ไหนเนี่ย ฉันมาทำอะไรตรงตรงนี้เนี่ย ตายหาแล้ว สงสัยจะเหนื่อยมาก
แม่
เอ้าคุณหญิงมาทำอะไรเนี่ย โอ้โห
ไปไหน
ไปห้องแถวบอกเลยไป
เฮ้ย ใครจะไป หิว
หิวแล้วมาเดินอะไรทางนี้
ก็จะไปหามาม่ากิน
หามาม่าใช่ไหม
ยังกินไม่พออีกเหรอ
มานี่ มึงมานี่เลยไป ไปกินมาม่ากูนี่
เออคุณหญิง
ไป
โอ้ย เรียบร้อยแล้ว
ว่าเราไม่น่าไปยุ่งกับเรื่องผัวเมีย
ต้องยุ่งเนี่ย
เข้าไปแล้ว.